น้ำต้มปลาแดกซาวข้าวปุ้นครับผม น้ำต้มปลาแดก บ่มีหยังพี่น้อง น้ำต้มปลาร้าซื่อๆ ส่งกับ
ขอบคุณ
พริกผง
จ้ะ
ผักลวก ข้าวปุ้นด้วยกันครับ เออถ้าตกลงมาไปหาโรงพยาบาลนี่ยินเดียว เออถ่ายรูปอีหลากินข้าวปุ้นบ่ เฮ็ดอีหยัง ระวังตกนะลูกเด้อ เดี๋ยวไปปืนโรงพยาบาลนู่นแหละถ้าตกลงมาเนี่ย หูจักเมิด หูจักเมิด เอา
ไปค่ะ มาพี่น้องจ้า ไป ข้าวปุ้นกับเบิดหรอก
จักสิกินหยังพี่น้อง
ปุ้นนี่ละ
กินข้าวปุ้นนี่ละ ข้าวปุ้นต้มน้ำปลาแดกนี่ละ
อืม
บุญบั้งไฟก็บ่ได้ไปนำเพิ่นดอก อยู่ไกล อีกหมู่บ้านอีกหมู่บ้านนึง มื้อนี้มื้อจูด
บ่ โอ้ยฝนมันตกไปไกลโอ้ย
ฝนมันตก ห้องจะเศร้านี่เด้
ไกลๆพุ่น ทั่วไปก็ เปียกเบิดพอดี อืม แซ่บแท้
ทาลิปสติกบ่ อุ้ยสวยจังเบิ่งกระจกเบิ่งกระจกฟังพุ่น สวยบ่ ระวังตกเด้อ โอเคบ่ น้องแล้วตด
อืม
กราบสวัสดีครับ มากินนำกันเด้อพี่น้อง
แซ่บแท้
แซ่บอยู่บ่
กินหยังก็แซ่บเบิดข้อยก็ได้
ฝนตกบ่ได้ ซื้อหยังมาเฮ็ดพี่สู่พี่สู่น้องกิน เอา กินข้าวปุ้นซาวปลาแดกนี่ล่ะ ใส่พริกผง
เพราะว่า เฮ็ดก็ลอกไก่ก็ขวมอยู่
อืมเฮ็ดกรอบๆไก่กับความ เหลือเหลือ ประมาณ ตัวหนึ่งไก่ตัวหนึ่งเหลือประมาณ ครึ่งหนึ่งนี่แหละ
ว่าสิเอาไว้กินแลง บอกตาหน่อย อุตส่าห์บอกตาหน่อยว่าเฮ็ดเฮ็ดเบิดละเฒ่าไว้กินแลงนำซั้น
งามอีหลี หอม เปิดเมืองเที่ยวที่สองนี่เนาะ
แม่น
พันว่ามันสุกแล้ว
อืม เพราะว่า อั่น เดี๋ยวรอบสามจะใส่ อั่น ผักซั้น
รอบรอบสามนี่คืออยากให้ไก่เปีย
อืม
เอาไก่เอาไก่เปียอีกจักหน่อยเนาะว่าซั่น ประตู ล่ม ฝนเพิ่นมาแห้งบัดนี้ลมพัด พัดเอ่อ หม้อ หม้อ
หม้อที่รองน้ำ
เออหม้อที่ห้องน้ำ บึ้มเลย
คว่ำลงเบิด
ดีอยู่เหลือค่าหม้อน้ำ น้ำน้ำ อยู่ในหม้อ อันนั้นน่ะไอน้ำมันน่ะ
เหลือไว้ให้กินติ
อืม นี่นี่ห้องให้หยังบ่มีผู้ใดดอกลูก เป็นอยู่ผู้เดียวน้องก็บ่ได้มาเล่นนำมื้อนี้
ฝนมันตก
อืมฝนมันตก ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง อืมแซ่บ
จ้า อืม
ข่อยห้องจะปรุงแล้วเมียข่อยกินแล้วล่ะ
อิ่มก่อนก็ไปดูหนังฟังลำ
อืมก็ใช่ใส่ทุบใส่จังซี่เลย อืม อืมกระชายหอมกระชาย กระชายมีประโยชน์นะ แค่หยังอ่ะ
หวัด แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
อืม
นี่เอ้ยตกเด้อแน่ ตกเด้อ
ยังเผ็ดนะ กู้ห้ากู้ห้าอยู่ ยังเป็นยังมีแห้ง
พ่อจ๋าน้ำไม่แม่จ๋า อ๋อ ข้อยเผ็ด พริกขั่วเอง มันเลยเผ็ด ต้องส่งใส่ถาดใหญ่ๆเนาะพ่อเนาะ
อืม
แม่ก็บ่ได้ส่งใส่ถาดนี้บ่หั่น
ต้องได้หาในจะกินหมดบ่ล่ะ
บ่
ทั้งบ้านอาจสิหลายฮะฝนตก
อยู่ใกล้ เรื่องวันนี่สังเกตมั้งอะ ร้อนก็มา ฝนตกก็มา แต่หน้าหนาวผัดบ่ค่อยมี ไปก่อนพี่น้อง
ไปพี่น้อง แซ่บนี่ วิธีเฮ็ดกันง่ายๆ
แซ่บนำกันจ้า
จ้าจ้าจ้า
สวัสดีจ้าอู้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 